สวัสดีค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาตักบาตรเหมือนเดิมค่ะ ตักบาตรอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้อง สาธุ ขอให้บุญกุศลส่งผลต่อ เอฟ ซี ทุกท่านส่งผลต่อครอบครัวคมพันธ์ทุกคน ให้พบแต่สิ่งดีๆปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ สาธุค่ะให้น้องให้น้องสุนัขน้องแมวตลอดปลอดภัยด้วยค่ะสาธุ ผ้ามาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เป็นกิจวัตรประจำวัน ที่ตอนเช้าก็มาตักบาตรหน้าบ้านค่ะพี่น้อง อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ไม่หนาวแล้วค่ะ อากาศแจ่มใส ขอส่งพลังใจให้กับ เอฟ ซี นะคะ เช้าวันใหม่สดใสพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ ครับ